กุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดอยู่ในมือของไทย หากไทยไม่เปิดด่านทั้งหมด กัมพูชาก็จะไม่เปิด เขายังย้ำทิ้งท้ายอีกว่า ถ้าไทยไม่กลับมาเปิดด่าน ก็จะไม่มีการเจรจา JBC หรือเขตแดนไทยกัมพูชาครั้งต่อไปอีกด้วย แต่ล่าสุด ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กรมยุทธการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ได้โพสต์ที่หน้า Facebook ส่วนตัววันชนะสวัสดี ถึงการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างไทยและกัมพูชาว่า การประกาศตัดไฟเมื่อ 17 มิถุนายน 68 ที่ผ่านมาของกัมพูชา แท้จริงแล้วฮุนมาเนตกำลังหลอกเขมร เพราะกัมพูชาตัดไฟไปแค่ 3 จุดเท่านั้น และยังใช้ไฟฟ้าจากไทยถึง 6 จุดเลยทีเดียว
ซึ่งถ้าลองทบทวนจะเห็นได้ว่า ตอนแรกไทยปิดด่านปอยเปตแค่ด่านเดียว ในขณะที่มาตรการอื่นเป็นเพียงแค่ลำดับถัดไป ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ที่กัมพูชาร้อนรนตอบโต้ นั่นก็เพราะไทยกำลังโจมตีแหล่งทำเงินสำคัญของพวกเขา